เกินหกสิบแล้วเปล่า เกินแล้ว
อ่าใครถึงหกสิบแล้วใครเกินแล้วยกออกจากเตาได้เลยนะคะ อ่าขั้นตอนถัดไปนะคะของคนที่อุณหภูมิถึงหกสิบองศาแล้วนะคะ
สวัสดีครับ การทดลองการ
ให้ยกส่วนผสมบนเตาออกจากเตาแล้วก็เทลงใน
ทำโลชั่นทาผิวนะครับ ของมสองนะครับ
ถ้วยพลาสติกนะคะหรือแก้วพลาสติกได้เลย
ขณะนี้อยู่ที่อพวชนะครับจตุรัสวิทย์
อ่า หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ตะเกียบนะคะในการ
โคราช มาริโอคือ
คนนะคะกวน
อะไร
เพื่อ
อะไรนะ
ระบายความร้อนนะคะหรือไล่ความร้อนนะคะให้เนื้อ
โอ้โหสุดยอดครับ นักเรียนชอบมากเลย
ของโลชั่นที่เรากำลังทำอยู่นะคะอุณหภูมิลดลงนะคะ
เด็กๆสนุกสนานมากครับอพวชจตุรัสวิทย์โคราชนะครับ กิจกรรมสนุกมากมายเลย แลบนี้สเต็มนี้เป็นเรื่องของการทำโลชั่นทาผิวนะครับ
อ่าอุณหภูมิหกสิบยังคะกลุ่มนี้
จะมีการใช้อุปกรณ์ใช้สารเคมี
หกสิบหรือยัง เท่าไหร่แล้ว ห้าสิบแปดแล้ว ห้าสิบเก้าแล้ว อ่า
ตอนนี้เด็กลงผสมนะครับ ให้อุณหภูมิหกสิบองศา
อ่ายกลงได้เลยของเรายกลงได้เลยอุณหภูมิถึงแล้ว นะคะ
ถ้าถ้าถ้าโดนถ้วยฟอยล์มันจะทะลุนะคะ
หกสิบแล้วยกลงได้เลยนะคะแล้วก็เอามาเทใส่แก้วพลาสติกนะคะที่เตรียมไว้ อ่า คนไหนนะคะที่วัดอุณหภูมิของสาหร่ายนะคะถึงหกสิบองศาเซลเซียสแล้วนะคะ ยกสาหร่ายออกมาจากเตานะคะโดยจับบริเวณขอบปากและเทลงในแก้วพลาสติกที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นนะคะใช้ ตะเกียบในการคนสารนะคะทำการตีหรือกวนนะคะเหมือนกับตีไข่ตีไข่เจียวจะทอดไข่เจียวให้แม่นะคะ เพื่อ ระบายหรือคลายความร้อนนะคะให้อุณหภูมิของโลชั่นมันลดลงเนาะ อ่าใครได้หกสิบองศาแล้วนะคะเทลง
อันนี้เป็นมสองทับสองนะครับ
ในแก้วพลาสติกได้เลย
มองดูเหมือนเหมือนน้ำเต้าหู้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
แล้วเหมือนตอนที่มันจะขึ้นเป็นแผ่นเต้าหู้
ทานไม่ได้จ้ะแต่สวยมากเลย เป็นโลชั่นทาผิวนะครับ มีน้ำมันมะกอกมี butter เนย อย่าเผลอกินนะครับ
หลังจากที่ ทุกคนใช้เตาเสร็จแล้วนะคะให้ปิดเตาไปที่หมายเลขศูนย์นะคะแล้วก็ถอดปลั๊กได้เลย ระหว่างนี้ให้ทุกคนใช้ตะเกียบนะคะกวนนะคะกวนเหมือนตีครีมตีตีครีมนมตีฟองนมหรือตีไข่เจียวนะคะ เพื่อลดอุณหภูมิ ของตัวสารละลายนะคะให้มันเย็นลง
เป็นไงครับเสร็จยังครับ ผมวกกลับมาหานักวิทยาศาสตร์อีกรอบแล้ว นักวิทยาศาสตร์ว่าไง โอ้สุดยอด สงสัยจะออกไปเปิดร้านไม่ใช่
โดยมีเวลาให้
โรงงานผลิตโลชั่น
การตีครีมหรือเติมนมนะคะทั้งหมด
<laughs> มาเร็วเป็นไง
นาทีนะคะตอนนี้พี่เริ่มจับเวลาแล้วนะคะ
อาจารย์ใหญ่เมื่อเช้าเป็นไงบ้างครับ
อ่า
เออสดชื่น
ตอนนี้เริ่มใช้กำลังนะคะใช้แรงนิดนึง
โอเค <laughs> วันนี้เมื่อเช้าดูอาจารย์ใหญ่มาครับ
ใครที่มีเขาเรียกว่า กำลังหรือความถี่ในการตีตีนะคะตีโลชั่น ที่ค่อนข้างเร็วและถี่นิดนึงนะคะ ตัวครีมนะคะก็จะระบายความร้อนนะคะหรือคลายความร้อนได้เร็วนะคะ โลชั่นของเรามันก็จะเร็วขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะของสารแต่ละตัวว่าเราเติมไปทำไมเพื่ออะไร
ขอบคุณที่รับชมครับ